สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนเซลล์ของคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะ วันนี้เป็นบทที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ วันนี้เป็นบทที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้บทนี้จะเรื่องแผนการไถ่ของพระเจ้าสำหรับผู้ที่กลับใจใหม่นะคะ แผนการไถ่ของพระเจ้าสำหรับผู้ที่กลับใจใหม่ คือจริงๆเอ่อจริงๆอย่าว่าแต่ผู้ที่กลับใจใหม่เลย จริงๆทุกคนควรจะเข้าถึงแผนการนี้ของพระเจ้าเพื่อจะได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยทำสิ่งดีๆอะไรบ้างให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการไถ่ชีวิตของเรา ไถ่มาจากความบาป ไถ่มาจากความตาย ไถ่มาจากผีมารซาตานนะคะ เรามาดูด้วยกันพระวจนะที่เป็นบทนำในวันนี้นะคะ จะมาจากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก ซึ่งเรารู้จักกันดีเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ อันนี้คือคำที่พระเยซูได้พูดกับพระเจ้าแหละได้พูดกับเราทั้งหลายทุกคน พระบิดาได้ส่งพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อไถ่บาปเรา แล้วก็คนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไว้วางใจอ่ะก็จะไม่พินาศแล้วก็มีชีวิตนิรันดร์นะคะพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับมนุษย์เนี่ยมีสรุปได้เป็นคำสั้นๆว่าก็คือการไถ่นะคะพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ก็คือการไถ่ พระประสงค์ของพระเจ้าคือไถ่เราออกจากความบาปแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดประตูไปสู่ความรอดที่เป็นนิรันดร์คราวนี้วันนี้เรามาเรียนภาษากรีกกันสักเล็กน้อยนะคะวันนี้เรามาเรียนภาษากรีกกันสักเล็กน้อยสิ่งที่ทำไมเวลาที่เรา อ่านพระวจนะแล้วก็บางครั้งเราจำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องของภาษากรีกบ้างภาษาฮิบรูบ้างเพราะอะไรเพราะเป็นภาษาที่ใช้เขียนพระคัมภีร์ตั้งแต่ดั้งเดิมในพันธสัญญาเดิมบันทึกไว้ด้วยพระธรรมฮิบรูแล้วก็พันธสัญญาใหม่บันทึกด้วยเป็นภาษากรีกนะคะแล้วก็ในพระธรรมยอห์นเนี่ยคือพันธสัญญาใหม่บันทึกไว้ด้วยภาษากรีกดังนั้นเพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง รายละเอียดที่ลึกซึ้งอย่างเฉพาะเจาะจงอ่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องบางอันก็ต้องไปเข้าถึงรากศัพท์ของภาษากรีกนะคะการไถ่เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องอะไรแล้วก็ภาษากรีกจะมีอยู่สามคำที่เอาไว้หนุนใจเรานะคะอันที่หนึ่งคำที่หนึ่งก็คืออาโกราโซนะอันที่หนึ่งอาโกราโซหมายถึงอะไรหมายถึงการซื้อมาจากตลาดอ่ะหมายถึงการซื้อมาจากตลาดหลายคนงงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราคำนี้บอกให้รู้แนวคิดเรื่องการค้าทาสในตลาดในสมัยก่อนนะการค้าทาสในตลาดสมัยก่อนนะอาโกราโซหมายถึงการซื้อมาจากตลาดก็คือไปซื้อมาจากตลาดค้าทาสนะคะแล้วก็ประการที่สองคำที่สองก็คือ เอ็กโกราโซ เมื่อกี้ R นะคะอันนี้ X เอ็กโกราโซ หมายถึงการซื้อแล้วก็นำออกมาจากตลาดเราเมื่อกี้แค่ซื้อจากตลาดแต่คราวนี้ซื้อแล้วก็นำออกมาจากตลาดหมายถึงว่าไถ่ถอนออกมาแล้วหมายความว่าจะไม่มีการขายอันนี้อีกนะเพราะว่าไปซื้อมาแล้วแล้วก็เอาออกมาจากตลาดแล้วจะไม่มีการขายสินค้าอันนี้ได้อีกไม่มีการค้ามนุษย์คนนี้ได้อีกเพราะว่าถูกถูกเอาออกมาจากตลาดแล้วแล้วก็คำที่สามก็คือลูโทรนะคะลูโทรก็คือแปลว่าการปลดปล่อยก็คือเป็นการให้อิสระหลังจากจ่ายราคาแล้ว อีกครั้งหนึ่งไปซื้อมาจากตลาดเป็นตลาดการค้าทาสอ่ะพอซื้อมาแล้วเนี่ยก็นำออกมาจากตลาดก็คือประกาศการไถ่ถอนจะไม่มีสินค้านี้ขายอีกต่อไปเพราะว่ามีคนซื้อไปแล้วและพอซื้อไปแล้วเนี่ยก็เป็นการประกาศปลดปล่อยให้อิสรภาพหลังจากที่จ่ายราคานี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำกับมนุษย์ทุกคนเมื่อก่อนเรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่รู้แต่เรากำลังอยู่ในตลาดค้าทาสเป็นเรื่องของทาสในฝ่ายของจิตวิญญาณน่ะเราเป็นทาสของบาปเวรกรรมเราเป็นทาสของนรกเราเป็นทาสของผีมารซาตานแต่พระเจ้าเข้าไปที่ตลาดนั้นและพระเจ้าได้มาซื้อชีวิตของเราพอพระเจ้าซื้อชีวิตของเราและพระเจ้าก็เอาเราออกจากตลาดหมายความว่าชีวิตของคนคนนี้ไม่มีการซื้อขายอีกต่อไปนะเพราะว่าพระเจ้าซื้อไปแล้วและพอพระเจ้าซื้อไปแล้วพระเจ้าทำยังไงพระเจ้าก็ให้อิสรภาพกับเราดังนั้นเนี่ยคือภาพของการไถ่เมื่อก่อนเราตกอยู่ใต้อุ้งมือของมารซาตานแต่พอพระเจ้าซื้อพระเจ้าคราวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าพระเจ้าซื้อเราผ่านอะไรซื้อผ่านการความความตายของพระเยซูคริสต์นั่นเองเมื่อพระเจ้าซื้อแล้วก็ประกาศการปลดปล่อยดังนั้นวิถีชีวิตของคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าพระคัมภีร์ยอห์นจึงบอกว่าเราจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะอะไรเพราะพระเจ้าปลดแอกเราแล้วพระเจ้าปลดปล่อยเราแล้วชีวิตของเราอะ เป็นชีวิตที่มีอิสระเสรีภาพนะคะคำกรีกเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นทาสของความบาปมารซาตานควบคุมชีวิตของเราควบคุมความคิดของเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแต่ว่าพอพระเยซูคริสต์เสด็จมาพระเยซูคริสต์เสด็จมาจากสวรรค์แล้วก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะในขณะที่พระองค์เป็นมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็การเกิดของพระองค์มีจุดประสงค์เดียวก็คือตายตายเพื่อไถ่บาปเรานะคะที่ไม้กางเขนแล้วก็ที่กางเขนน่ะไม่เพียงแต่พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์แต่พระเยซูได้นำเอาฤทธิ์อำนาจของผีมารซาตานหรือว่าความบาปหรือว่ากฎเกณฑ์หรือว่าธรรมบัญญัติต่างๆที่มันผูกมัดชีวิตของเราอ่ะพระเยซูไปฉีกตรงนั้นไปทำลายตรงนั้นไปปลดปล่อยอิสรภาพของเราตรงนั้นแล้วก็พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยก็คือราคาที่พระองค์จ่ายเพื่อปลดปล่อยเราออกจากการเป็นทาสคือเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้เชื่อในพระเจ้าอะเวลาที่เราจะเหมือนกับว่าชำระความบาปของเราอะเราก็จะต้องไปทำบุญเราจะต้องไปสะเดาะเคราะห์เราจะต้องมีหมูเห็ดเป็ดไก่ใช่ไหมเพื่อที่จะไปแลกบางอย่างเพื่อให้เรามีความรู้สึกว่าโอเคเราเราเราดีขึ้นแล้วแต่ว่าในวิถีของคนที่เชื่อพระเจ้าการที่พระเยซูคริสต์จ่ายราคาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นแหละเครื่องบูชาที่มีฤทธิ์อำนาจมากที่สุดและทำแค่เพียงครั้งเดียวเมื่อก่อนก่อนที่เราจะเชื่อในพระเจ้าอ่ะปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งวันเกิดก็ทำครั้งหนึ่งวัน ขึ้นปีใหม่ก็ทำอีกครั้งหนึ่งเราต้องทำไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะแต่ว่าในการเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าความเชื่อที่เราเชื่อแล้วก็พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยหลั่งโลหิตเพียงแค่ตรงตรงการสิ้นพระชนม์ตรงนั้นน่ะก็จบเรื่องราวครั้งเดียวทำนำการไถ่ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ให้กับบรรดาประชากรของพระเจ้านะคะดังนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ไว้ว่านี่คือแผนการไถ่ของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคนนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เชื่อแล้วก็ไว้วางใจเอาล่ะเรามาดูเนื้อหาสาระกันนิดนึงนะคะว่าวันนี้พระเจ้าหนุนใจว่าอะไรประการที่หนึ่งนะคะประการที่หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือคุณค่าของจิตวิญญาณคุณค่าของจิตวิญญาณทำไมจะต้องมีแผนการทำไมจะต้องมีการไถ่เพราะพระเจ้าเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนพระคัมภีร์ยอห์นบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกคำว่ารักโลกหมายถึงรักมนุษย์ทั้งโลกรักมนุษย์ทุกคนในโลกบางครั้งเราอาจจะไม่เป็นที่รักของใครแต่เราเป็นที่รักของพระเจ้าแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นที่รักของพระเจ้ามนุษย์ทุกคนเป็นพระฉายของพระเจ้าตั้งแต่พันธสัญญาเดิมที่พระเจ้าแรกเริ่มสร้างชีวิตของเราไว้อย่างดีเลิศและมนุษย์ก็ตกไปอยู่ใต้ความบาปแต่พระเจ้าก็ไม่เคยหยุดรักเราจนกระทั่งเนี่ยส่งพระเยซูคริสต์มาเป็นแผนการการไถ่ที่นำให้มนุษย์กลับไปสู่พระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกว่าทำไมจะต้องมีแผนการของการไถ่ก็เพราะว่าพระเยซูเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของมนุษย์ในพระธรรมมาระโกบทที่แปดข้อที่สามสิบหกบอกว่าเพราะว่าถ้าผู้ใดได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไรดังนั้นเนี่ยในในโลกใบนี้เนี่ย ไม่เพียงแต่พระเยซูเห็นคุณค่าจิตวิญญาณของเรานะพระเยซูยังสอนให้เราอ่ะเห็นคุณค่าจิตวิญญาณของตัวเราเองด้วยในโลกนี้ถ้าเราจะได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากมายทั้งหมดเลยนะแต่ว่าในที่สุดเราต้องเสียตัวของเราเองนั่นหมายความว่าเอ่อตายไปแล้วเราตกนรกอ่ะเออตายไปแล้วเราตกนรกเราไม่รอดอ่ะเราพินาศเป็นนิรันดร์น่ะถามว่าสิ่งที่เรามีในโลกนี้จะมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรจิตวิญญาณน่ะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยมีค่าแบบประเมินราคาไม่ได้มีค่าแบบประเมินราคาไม่ได้ทำบอกทำไมถึงบอกว่าประเมินราคาไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าแลกเอาจิตวิญญาณของมนุษย์น่ะกับกับตัวของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระบิดานะคะดังนั้นคุณค่าจิตวิญญาณของเราสูงมากสูงจนการที่พระบิดาเอาพระเยซูคริสต์มาแลกเพื่อให้ชีวิตของเราได้รับความรอดอ่ะดังนั้นเองอ่ะเราเมื่อพระเจ้าเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของเราตัวเราเองอ่ะจะต้องรักษาแล้วก็เห็นคุณค่าจิตวิญญาณของตัวเราเองด้วยเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อร่างกายร่างกายนี้ต้องกินต้องดื่มต้องต้องมีเครื่องนุ่งห่มใช่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องดูแลรักษาก็คือเรื่องของจิตวิญญาณของเราเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียเรื่องจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ไม่เพียงแค่ให้รู้ว่าพระเจ้าเห็นคุณค่าจิตวิญญาณของเราตัวเราต้องเห็นคุณค่าจิตวิญญาณของตัวเองเรายังต้องเห็นคุณค่าจิตวิญญาณของคนที่อยู่รอบข้างและนี่เป็นแรงผลักดันว่าทำไมคริสเตียนจะต้องเป็นพยานและประกาศข่าวประเสริฐเพราะเราเห็นคุณค่าของเรื่องจิตวิญญาณอัครทูตเปาโลเนี่ยบันทึกไว้ใน อัครทูตเปาโล ได้พูดคำหนึ่งบอกว่า พระองค์เนี่ยพระพระเยซูได้ใส่ไถ่เราทั้งหลายออกจากความประพฤติอันหาสาระไม่ได้แล้วก็ สิ่งที่เราได้รับจากบรรพบุรุษของเราเนี่ยไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายเช่นเงินและทองแต่ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไถ่เราด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์นะคะดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือว่าจุดด่างโอเคอันนี้ไม่ใช่คำพูดของอัครทูตเปาโลอินพูดผิดนะคะเพราะว่ามาจากหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดถึงข้อที่สิบเก้านะคะหนึ่งเปโตรข้อที่หนึ่งถึงข้อบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดถึงข้อที่สิบเก้าดังนั้นก็คืออัครทูตเปโตรนะคะไม่ใช่อัครทูตเปาโลรู้เลยว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไถ่เราด้วยพระโลหิตของพระองค์นะคะแล้วก็เป็นการจ่ายราคาที่สูงมากและคราวนี้เนี่ยสิ่งที่พระเยซูทำให้เราเห็นว่าพระเยซูให้คุณค่าความสำคัญฝ่ายจิตวิญญาณของเราในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่หกเรามักจะพูดพระคัมภีร์ตอนนี้บ่อยๆในเรื่องในในช่วงเวลาที่เป็นวันศุกร์ประเสริฐนะคะเพราะอะไรพระเยซูได้ทรงแบกรับเอาความบาปของเราไปไว้ที่พระองค์นะดังนั้นความบาปในชีวิตของเราเราต้องไม่มีอะไรต้องชดใช้เพราะพระเยซูแบกไปชดใช้แทนเราแล้วแล้วก็ ในพระธรรมโรมบทที่ห้านะคะข้อที่สิบเจ็ดจนถึงข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยบรรยายกว้างๆก็คือว่าโดยความชอบธรรมของพระองค์เนี่ยพระองค์นำความรอดมาให้กับผู้ที่เชื่อแล้วก็ไว้วางใจแล้วก็ในพระธรรมฮิบรูในบทที่สิบนะคะแล้วก็บทที่ บทบทที่สิบในข้อที่สี่ในข้อที่ในข้อที่แปดแล้วก็ข้อที่บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสองนะคะพูดถึงการหลั่งโลหิตของพระเยซูซึ่งบอกแล้วว่า เมื่อก่อนน่ะเราจะต้องมีเครื่องถวายบูชาเครื่องไถ่จำนวนมากมายอาจจะครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จเข้าไปในอภิสุทธิสถานแค่ครั้งเดียวและไม่ต้องเอาเลือดเอาเลือดสิงสารสัตว์ไปแต่เอาโลหิตของพระเยซูแล้วก็สำเร็จการไถ่บาปเพียงแค่ครั้งเดียวสามารถสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิจนิรันดร์ได้นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเราเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าพระองค์ทรงเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของเรานะคะแล้วก็ข้อที่สองเรามาดูด้วยกันข้อที่สองก็คือว่าไม้กางเขนเนี่ยทำลายคำแช่งสาปนะคะที่กางเขนที่กางเขนการที่พระองค์อยู่บนกางเขนและการที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนความขลังและความศักดิ์สิทธิ์มันไม่ได้อยู่ที่ตัวกางเขนแต่มันอยู่ที่ใครอยู่ที่ไม้กางเขนนั้นก็คือพระเยซูคริสต์และการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนที่กางเขนนั้นน่ะทำลายอำนาจของการสาปแช่งแล้วนะคะในพระธรรมฮิบรูบทที่สิบข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดนะคะแล้วก็ สิ่งที่พระองค์ทราบก็คือว่าพระองค์เข้ามาในโลกแล้วก็ทำภารกิจที่ยากลำบากมากๆนั่นก็คือการไถ่บาปมนุษย์ให้พ้นทั้งหมดเลยให้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยให้พ้นจากความผิดบาปแต่ว่าสิ่งที่ก่อนหน้านี้คนของพระเจ้าหรือว่าอิสราเอลได้ได้กระทำก็คือว่าเขาพยายามมีเครื่องบูชาประจำสัปดาห์ในการที่จะถวายเพื่อนำให้ตัวเองอ่ะ ได้รับการไถ่แต่ว่าเครื่องบูชาเหล่านั้นเนี่ยไม่พอไม่พอเพียงนะคะพระเยซูจึงได้รับภารกิจจากพระบิดาให้ลงมาในโลกเป็นลูกแกะที่ไถ่บาปหรือที่เราเรียกว่าพระเมสสโปดกอ่ะก็คือเป็นลูกแกะที่ไถ่บาปที่ไม้กางเขนน่ะ พระเยซูเป็นเครื่องบูชาเดียวที่จะจ่ายราคาความบาปในชีวิตของมนุษย์ได้แล้วก็ปลดปล่อยชีวิตของมนุษย์ให้เป็นไทยได้นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาแล้วก็ดังนั้นเนี่ยนี่คือเราเราเราจำเป็นจะต้องเข้าถึงตรงนี้แล้วเราจะได้รู้ว่าเออกว่าที่เราจะได้รับความรอดอ่ะพระเยซูคริสต์ต้องเจ็บปวดพระบิดาต้องเจ็บปวด เมื่อเราได้รับความรอดมาแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรอดของเราอะทำให้พระบิดาแล้วก็พระเยซูได้ภาคภูมิใจในชีวิตของเรานะคะอันนี้คือประการที่สองแต่เราต้องเข้าใจว่าที่ไม้กางเขนพระเยซูได้ทำลายคำสาปแช่งทั้งหมดแล้วนะคะเครื่องบูชาที่มีฤทธิ์อำนาจเป็นนิรันดร์ก็คือตัวของพระเยซูเองแล้วก็พระโลหิตของพระเยซูที่ได้หลั่งที่ไม้กางเขนนั้นนะคะแล้วก็ประการที่สามสิ่งที่เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกางเขนอีกก็คือว่า ในกางเขนเนี่ยได้มีการยกเลิกบัญญัติต่างๆในกางเขนเนี่ยที่กางเขนมีการยกเลิกบัญญัติต่างๆตามพระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อที่สิบสี่นะคะบอกว่าพระองค์ทรงฉีกกรมธรรม์ซึ่งได้ผูกมัดเราด้วยบัญญัติต่างๆซึ่งขัดขวางเราและได้ทรงหยิบเอาไปเสียให้พ้นโดยทรงตรึงไว้ที่กางเขนอะไรก็ตามที่มันเคยเป็นบัญญัติมันเคยเป็นกฎเกณฑ์มันเคยเป็นอะไรที่มันครอบงำครอบคลุมชีวิตของเราอยู่เนี่ยกฎเกณฑ์ที่มารซาตานใช้ต่อสู้กับเราเนี่ยที่ไม้กางเขนตอนที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนได้ถูกประกาศว่ากฎเกณฑ์ทั้งสิ้นน่ะมันเป็นโมฆะแล้วอะไรก็ตามที่มันเคยต่อต้านอะไรก็ตามที่มันเคยขัดขวางเราเนี่ยได้ถูกถอดถอนออกไปแล้วเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ถูกตรึงที่ไม้กางเขนนะคะดังนั้นเนี่ยเราเองจะต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้และการที่พระองค์ได้ทรงปลดปล่อย เอ่อเราให้เป็นอิสระจากอำนาจของเทพผู้ครองศักดิเทพต่างๆและก็พระคัมภีร์ก็บอกเลยว่าพระองค์ได้ทรงประจานสิ่งประจานสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ชนะสิ่งเหล่านั้นที่ไม้กางเขนของพระองค์นะคะแล้วก็พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่ให้เราพ้นกับคำจากคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยที่พระองค์เองน่ะได้ยอมรับเอาคำสาปแช่งไปอยู่ที่พระองค์นะคะตามพระธรรมกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบสามได้บันทึกเอาไว้แล้วก็พระเจ้าได้ได้เปลี่ยนคำสาปแช่งให้ให้กลายเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเรานะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรที่จะขอบคุณพระเจ้ามากๆสำหรับแผนการไถ่ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราก็คือว่าที่ไม้กางเขนน่ะ ไม่เพียงแต่ทำลายคำสาปแช่งนะคะแต่ว่าอะไรที่เป็นบัญญัติของ ของของมารซาตานกฎเกณฑ์ต่างๆที่มันเคยต่อต้านเราอาทิเช่นถ้าคนไทยเข้าใจง่ายๆก็คือว่า คุณเกิดวันนี้คุณเกิดเดือนนี้บางคนก็บอกว่าเออเดือนวันนี้จะเป็นวันไม่ดีเดือนนี้จะเป็นเดือนไม่ดีคุณเกิดมามีลักษณะหน้าตาแบบนี้ก็จะไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ที่เราเราไม่ได้ทำอะไรแต่เกิดมาปุ๊บมันเป็นแบบนั้นหรือบางคนบอกว่าอ๋อชื่อของคุณมันเป็นชื่อที่ไม่ดีมันเป็นชื่อที่อมงคลอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่การอยู่อาศัยของคุณหน้าที่การงานของคุณอ่ะหรือว่าเรื่องของอะไรนะดวงชะตาราศีจะต้องแบบเกิดวันนี้จะต้องใส่สีอะไรวันนั้นจะต้องซื้อรถแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งปวงนี้แหละคือตัวอย่างของกฎเกณฑ์ที่มารซาตานมันยกมาต่อสู้แล้วก็ต่อต้านคุณแต่วันที่เราเชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าอ่ะกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ถูกฉีกไปแล้วถ้าเราเข้าใจในในเรื่องราวแผนการไถ่ตรงนี้จริงๆอ่ะเราก็จะตระหนักเลยว่าการที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยทุกวันของเราเป็นวันดีทุกเดือนของเราเป็นเดือนที่แสนดีนะคะทุกตัวเลขทุกสีทุกอะไรเนี่ยมันดีหมดไม่มีอะไรไม่ดีไม่มีพืชที่เป็นอมงคลไม่มีพืชที่เป็นมงคลไม่มีสัตว์ที่เป็นอมงคลไม่มีสัตว์ที่เป็นสัตว์มงคลทุกอย่างจะดีจะชั่วจะร้ายจะไม่ร้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกระทำของเราแล้วก็การอวยพรที่มาจากพระเจ้าดังนั้นเวลาคนที่เป็นคริสต์แท้นะคะปกติเราได้ยินคำว่าคนที่เป็นพุทธแท้ถูกไหมคนที่เป็นคริสต์แท้เนี่ยจะไม่ต้องดูดวงจะไม่ต้องดูฤกษ์จะไม่ต้องดูยามเพราะอะไรกฎเกณฑ์ที่มารซาตานมันเคยทำในชีวิตของเราอะที่ไม้กางเขนพระเยซูฉีกทำลายหมดแล้วไม่มีไม่มีไม่มีอะไรมาตามตาม ตามหลอกหลอนหรือว่าตาม ตามเอาสิ่งที่ไม่ดีจากชีวิตของเราได้อีกนะคะโอเคนี่เป็นประการที่สามเอาล่ะประการที่สี่นะคะประการที่สี่สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่าการดำเนินชีวิตตามการสำแดงของกางเขนนะคะการดำเนินชีวิตตามการสำแดงของกางเขนจริงๆในตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับสิ่งที่ผู้เชื่อใหม่ได้เข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าการสำแดงแห่งไม้กางเขนก็คือว่าเมื่อเราได้ศึกษาเมื่อเราได้เรียนรู้ว่าที่ไม้กางเขนน่ะพระเยซูคริสต์กระทำอะไรให้กับเราบ้างโลหิตที่หลั่งออกมาจากพระวรกายของพระเยซูจากส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบหน้าไม่ว่าจะเป็นจากศีรษะไม่ว่าจะเป็นจากมือไม่ว่าจะเป็นจากเท้าไม่ว่าจะเป็นจากหัวใจที่อยู่ที่มีหอกแทงเข้าไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างเฉพาะเจาะจงถ้าเราเข้าไปถึงตรงนั้นซึ่งเข้าใจว่าบทเรียนเนี่ยน่าจะมีทั้งในบทเรียนค่ายสัมผัสพระเจ้าแล้วก็น่าจะมีทั้งในบทเรียนของ Life Class นะคะสำหรับบทเรียนของผู้เชื่อใหม่ก็ลองไปติดตามดูเพราะว่าไม่สามารถที่จะมาอธิบายตรงนี้ได้เพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจในแผนการไถ่ของของพระเจ้าเราเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของเราแล้วก็เข้าใจว่าที่ไม้กางเขนพระเยซูทำลายคำสาปแช่งและเข้าใจว่าที่ไม้กางเขนพระองค์ได้ยกเลิกธรรมบัญญัติต่างๆที่เคยผูกมัดและขัดขวางเราแล้วเนี่ยในประการที่สี่ เราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตไปตามการสำแดงแห่งไม้กางเขนของพระเจ้าพระเจ้าปลดปล่อยเราออกจากความคิดที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าอวยพรให้เราได้เกิดผลในน้ำมือของเราอันนี้เป็นต้นดังนั้นในทุกๆวันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่การสำแดงนั้นแล้วก็รู้ว่าที่ไม้กางเขนพระองค์ทำอะไรให้กับชีวิตของเราได้ทำอะไรให้กับชีวิตของเราได้บ้างแล้วก็ปลดปล่อยโซ่ตรวนพัฒนาการตรงไหนทั้งเรื่องของเอ่อ โดยรอยบาดแผลเฆี่ยนตีที่ทำให้เราได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องกลับไปย้อนอ่านนะคะพี่น้องกลับไปย้อนอ่านแล้วก็ให้เราอินในในในตรงนั้นน่ะจริงๆไม่ใช่แค่อินนะแต่มันคือเรื่องจริงมันคือความจริงที่พระองค์ได้ทรงทำให้กับเราบนไม้กางเขนถ้าเราได้รับการสำแดงตรงนั้นแล้วก็เห็นแล้วก็รู้แล้วก็เข้าใจว่าพระเยซูคริสต์ได้ทำอะไรให้กับเราบนไม้กางเขนน่ะเราจะใช้ชีวิตตามการสำแดงที่ถูกต้องอาทิเช่นอย่างที่บอกว่าพระโลหิตที่หลั่งออกมาจากศีรษะหรือว่าพระเศียรของพระองค์อ่ะเป็นพระโลหิตที่ทำลายความคิดที่ไม่ถูกต้องถ้าสมมุติเราเข้าสู่การสำแดงตรงนี้เนี่ยแล้วบอกว่าการดำเนินชีวิตตามการสำแดงก็คือว่าถ้าอย่างนั้นน่ะภายในความคิดของเราก็จะต้องเป็นความคิดที่ถูกต้องนะเราจะเอาความคิดจนๆออกไปจากชีวิตของเราเราจะเอาความคิดที่มันขัดแย้งกับพระวจนะหรือว่าย้อนแย้งกับพระวจนะจะออกไปจากชีวิตของเราคือดำเนินให้มันสอดคล้องดำเนินให้มันสอดคล้องหรือว่าการที่มีโลหิตหลั่งออกมาจากพระบาทใช่ไหมคะพระบาทเท้านี่ก็คือจุดยืนวัตถุประสงค์ของเราอ่ะดังนั้นเราเราต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ของการที่พระเจ้าเลือกสรรเราอ่ะไม่ใช่เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเราเองแต่เป็นการใช้ชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าใช้ชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นถ้าเราสอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าสำแดงอ่ะเชื่อสิว่าชีวิตของเราจะมีพระพรชีวิตของเราจะเกิดผลชีวิตของเราจะถวายเกียรตินะคะเปาโลเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการสำแดงจากไม้กางเขนของพระเจ้าเนี่ยเปาโลก็เลยบันทึกไว้ในพระธรรมกาลาเทียนะคะ บันทึกไว้ในพระธรรมกาลาเทียบอกว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระเยซูคริสต์แล้วแล้วก็ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแต่ว่าพระเยซูคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ใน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 ท่านดังนั้นก็เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะอาจารย์เปาโลเท่านั้นวิถีชีวิตของเราก็เหมือนกันจำเป็นที่จะต้องเอ่อ เคลื่อนไปด้วยด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราเองแต่เป็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราดังนั้นเวลาที่เราดำเนินชีวิตไปอ่ะพระเจ้าอ่ะต้องได้รับเกียรติในชีวิตของเราแล้วก็เอาความปรารถนาชั่วเอากิเลสเอาตัณหาเอาเนื้อหนังเนี่ยไปตรึงไว้ที่กางเขนของพระเจ้านะคะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยพระเจ้าจะช่วยให้เราให้เราตายต่อตัวเองอ่ะพระเจ้าจะช่วยให้เราตายต่อตัวเองพระเจ้าจะช่วยให้เราตายต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าจะให้เราเอ่อตายต่อความปรารถนาของเนื้อหนังแต่จะดำเนินชีวิตในพระวิญญาณของพระเจ้าดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าก็จะได้รับเกียรติในชีวิตของเราแล้วก็ชีวิตของเราจะสามารถเป็นพระพรสำหรับคนอื่นได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เราได้มีประสบการณ์กับไม้กางเขนตรงนี้อย่าลืมกลับไปในเรื่องของการเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าเพราะในการเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าเนี่ยจะทำให้ผู้เชื่อใหม่เนี่ยได้พบกับ ได้พบแล้วก็รู้จักพระเจ้าทั้งสามพระภาคคือพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ในจุดเริ่มต้นน่ะคืนแรกก็คือว่าเป็นเรื่องของการสำแดงที่ไม้กางเขนนี่แหละก็คือการเข้าถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับเราบนไม้กางเขนของพระเจ้านะคะบทสรุปของของของคำสอนในในวันนี้เนี่ยก็คือว่า เราทุกคนน่ะต่างเคยเป็นทาสของความบาปมาก่อนเพราะว่ามารซาตานควบคุมชีวิตของเราแต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาเนี่ยพระองค์มาเพื่อขจัดแล้วก็ฉีกแล้วก็ทำลายข้อโต้แย้งบัญญัติหรือคำสาปแช่งต่างๆที่มันเคยมีผลในการขัดขวางชีวิตของเราอ่ะโดยที่พระองค์เองเนี่ยนำพระโลหิตของพระเจ้าอ่ะเป็นค่าไถ่จ่ายราคาปลดปล่อยเราออกจากการเป็นทาสนะคะดังนั้นก็ให้เรามั่นใจในแผนการไถ่ของพระเจ้าที่มาในชีวิตของเราเราไม่ใช่ทาสอีกต่อไปเราเป็นไทแล้วก็เราก็เป็นลูกของพระเจ้านะคะแล้วก็เราสามารถนำเรื่องราวตรงนี้ไปใช้ด้วยอะไรบ้างหลักการนำไปใช้ของบทเรียนเซลล์ในตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องรู้ตัวเองว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่ทาสนะแต่ว่าเราอ่ะเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปเมื่อเราไม่ใช่ทาสอีกต่อไปแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเราควรจะตัดสินใจหันหลังให้กับความบาปแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่การกลับใจใหม่อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ขอให้พระเจ้ายกโทษอภัยบาปที่เคยผิดผิดที่เคยผ่านมาเนี่ยแล้วก็ประการต่อมาก็คือว่าจัดเวลาในการแสวงหาแล้วก็มีประสบการณ์กับการสำแดงแห่งไม้กางเขนของพระเจ้าอาจจะเริ่มต้นโดยการที่เออเราเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าแต่หลังจากนั้นน่ะบทเรียนที่เราได้เรียนรู้มาแล้วเนี่ยอธิษฐานภาวนาสิ่งเหล่านั้นเสมอให้มันเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของเราแล้วแล้วเราจะเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างเกิดผลมากขึ้นและสุดท้ายก็คือว่าขอให้พระเจ้าสอนให้เราเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของมนุษย์แต่ละคนจิตวิญญาณของตัวเราเองกว่าพระเจ้าจะได้มาแล้วก็เมื่อ เมื่อเรารู้ว่าจิตวิญญาณมีค่าขนาดนี้หลายคนที่เขายังไม่มีโอกาสเชื่อหลายคนที่เขายังไม่มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้ามันจึงเป็นภารกิจของเราไงที่เราจะต้องไปนำจิตวิญญาณเหล่านั้นให้กลับมาพบกับพระองค์รับการไถ่ที่สมบูรณ์ที่มาจากพระเจ้าด้วยกันดังนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะถ้าพูดเร็วไปหรือว่าพระวจนะตรงไหนที่อาจจะพูดผิดเนี่ยก็ให้พี่น้องนอกจากฟังแล้วก็คือว่าดูจากตัวอักษรที่ทีมมีเดียได้ผลิตขึ้นมานะคะตรงไหนที่อินอาจจะพูดผิดแต่ว่าในตัวอักษรน่ะจะเป็นตัวอักษรที่ถูกเพราะว่าจะถูกทำขึ้นมาทีหลังหลังจากที่อินได้อัดคลิปนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะของพระเจ้าขอบคุณสำหรับแผนการไถ่ของพระบิดาที่ได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มานำให้เราได้พ้นจากการเป็นทาสของความบาปขอให้เราเข้าสู่แผนการนี้แผนการไถ่ของพระเจ้าและขอให้เราได้นำแผนการไถ่ของพระเจ้าออกไปยังมนุษย์ที่อยู่รอบข้างเราคนที่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณทุกดวงและผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเดี๋ยวเราพบกันในบทที่สี่สิบสองในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ